ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่โครงการลงแขกเกี่ยวข้าวจะเป็นอีกหนึ่งชุดการแสดงแล้วก็จากสภาวัฒนธรรมอำเภอก็เป็นอีกหนึ่งชุดการแสดงด้วยนะคะ
กรรมไม่ว่าจะเป็นประเพณีต่างๆนะครับก็งดนะครับก็งดนะครับเพิ่งจะคลายล็อกนะครับเพิ่ง
แล้วก็เฝ้าระวังด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเดินทางมาถึงก็ลงชื่อณจุดคัดกรองนะคะเพื่อความปลอดภัยใส่เสื้อตัวใหญ่จังสิหรือว่าอุณหภูมิมันเปลี่ยนบอก
ครับ
จังสินะคะก็ไม่เป็นไรนั่งพักก็อาจจะดีขึ้นนะคะแล้วก็สำหรับพื้นที่ในวันนี้นะคะพื้นที่ที่ใช้เกี่ยวข้าวในวันนี้คือของท่าน
ของพี่สวัสดิ์สารปังนะครับหรือว่าพี่สดนะครับวันนี้นะครับ
ค่ะของพี่
เพื่อนได้จงงานหน้าไปให้สองงานนะครับ
พื้นที่แล้วนะคะท่านมาดูพื้นที่แล้วนะคะท่านพร้อมแล้วนะพร้อมอยู่แล้วนะคะสำหรับชุดที่สวยๆเนี่ย
ครับ สำหรับท่านที่นะครับแต่งตัวสวยๆนะครับไม่ต้องลงนะครับก็ได้แต่เป็น
ทุกๆท่านที่มาในวันนี้ด้วยนะคะตอนนี้ก็เดี๋ยวพักผ่อนตามอัธยาศัยสักครู่นึง
หาบอกยังสี่เด้ ว่าไหนมีรถแย่และเกี่ยวแล้วเรามัดนะครับมัดละหามันที่มีปลายแหลมทั้งสองทางได้ไหมครับเราเออเป็นไม่หาบเข่านะครับหามัดเข่าเอามาหุ้มแล้วเป็นมัดนะครับวางเป็นมัด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับตอนที่เราเกี่ยวนะครับมัดหนึ่งแมนครับ
หอดใส นะคะเพื่อไปเกี่ยวหน้าผู้อื่นกับโอ้ยสว่างไปเลยนะบัดที่นี่เจ้าภาพปฏิศูนย์น่ะก็เลยต้องใช้วิธีปักค่ะก็เป็นที่สนุกสนาน
ไม่ได้ แมนนะครับผู้บ่าวผู้สาวอันนี้คือผักตามธรรมชาตินะครับ
นะคะ
ไล่มลพิษนะครับไล่เป็นผักปลอดสารนะครับที่ที่ที่จงไว้ให้พี่น้องได้เกี่ยวเนี่ยนะครับ
ค่ะ เรียกว่าเป็นอินทรีย์ใช่ไหมคะ
แมนระบบอินทรีย์นะครับเบิ้งเอาโลดนะครับ
กิจกรรมลงแขกเกี่ยวข้าวเกี่ยวใจ สานสายใยร่วมสืบสานวัฒนธรรมดีงาม ขึ้นเพื่อเป็นการ สืบสานประเพณีเกี่ยวข้าวและเป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวในชุมชน นอกจากนี้ตำบลภูปอยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญ คือพระพุทธไสยาสน์ภูปอ โดยจะพาท่านไปกราบไหว้และถ่ายภาพร่วมกันประชาชนที่มาร่วม กิจกรรมในวันนี้ ต้องขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ท่านได้ให้เกียรติเป็นเดินทางมาเป็นประธานในพิธีจัดกิจกรรมในวันนี้โครงการเป็นลำดับต่อไปเชิญครับท่าน
ข้าวเกี่ยวใจ สานสายใยร่วมใจสืบสานวัฒนธรรม ในวันนี้นะคะ ประเพณีเกี่ยวข้าวเป็นประเพณีไทยอีกอย่างหนึ่งของชาวไทย ซึ่งนับวันจะหาดูยากยิ่งในปัจจุบันนี้ ชาวอีสานส่วนใหญ่จะเป็นผู้ที่มีน้ำใจ ดังนั้นในการทำกิจกรรมใดๆก็ตาม ไม่ว่าจะงานเล็กหรืองานใหญ่ จะสำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดีก็เพราะทุกคนต่างก็มีน้ำใจ อาศัยซึ่งกันและกัน ช่วยกันคนละไม้ละมือ ก็จะใช้เวลาไม่นานก็จะสำเร็จรุ่ร่วงสมปรารถนา การทำงานแบบนี้คนอีสานก็จะเรียกว่าเป็นวิธีการลงแขกนะคะ โดยการดำเนินการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อให้เด็กและเยาวชน ประชาชนรวมถึงหน่วยงานราชการและเอกชนเข้าร่วมกิจกรรมร่วมกัน ความมีน้ำใจช่วยเหลือกันและกัน ทั้งยังสามารถช่วยสร้างความสมัครสมานสามัคคี เชื่อมความสัมพันธ์อันดีงามต่อกัน ระหว่างสภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ สภาวัฒนธรรมตำบลภูปอ และสภาวัฒนธรรมตำบลอื่นๆด้วยนะคะ การจัดงานครั้งนี้กำหนดจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบ ก็คือวันนี้นั่นเอง
ปอ คณะผู้บริหารเทศบาลตำบลภูปอ เพื่อน นายกเทศมนตรี ของอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ซึ่งวันนี้มาหลายท่านนะครับก็จะมี ท่านนายกหลุบ ท่านนายกนาจารย์นะครับ ท่านสจนวรัตน์นะครับ ท่านผู้มีเกียรติโดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมกลุ่มสตรีที่เข้มแข็งของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ท่าน ผู้ช่วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ พี่น้องประชาชนชาวตำบลภูปอที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ผมมีความประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าวนั้นนับวันจะ หาดูได้ยากนะครับเนื่องจากว่าสภาพความเป็นอยู่สภาพการดำเนินชีวิตของพี่น้องประชาชนเปลี่ยนแปลงไป แต่เราก็รู้ครับว่าพื้นเพพี่น้องคนอีสาน ที่เราส่วนใหญ่เติบโตมานะครับโดยเฉพาะยิ่งชาวจังหวัดกาฬสินธุ์นั้นเต็มไปด้วยความมีน้ำใจต่อกัน ซึ่งหนึ่งในความมีน้ำใจต่อกันที่แสดงออกชัดเจนก็คือการมาร่วมแรงร่วมใจทำกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมสาธารณประโยชน์หรือกิจกรรมส่วนตัว ของแต่ละท่านให้ผ่านพ้นสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับซึ่ง การลงแขกเกี่ยวข้าวในวันนี้ก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมนั้น ในการ ดำเนินกิจกรรมในวันนี้นะครับสิ่งที่พวกเรามองเห็นร่วมกันทั้งหมดและก็น่าชื่นชมยินดี เป็นอย่างยิ่งนั้น มีอยู่สามประการที่เรามองเห็นได้อย่างชัดเจน ประการแรกเลยนะครับเป็นความรู้สึกชื่นชมยินดี ที่ มีต่อทุกท่าน ที่ช่วยกันจัดงานในวันนี้นะครับ ชื่นชมยินดี ชื่นชมยินดีในความ เอาใจใส่นะครับในความตระหนักถึงวัฒนธรรมอันดีงาม ของชาวอีสานนะครับที่มาร่วมแรงร่วมใจกัน ชื่นชมยินดี ในกลุ่มพี่น้องที่มีความสมัครสมานสามัคคีกันอย่างยิ่ง อันนี้เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับทางสภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ต้องเรียกพี่อุมารินทร์เพราะว่า เวลาทำอะไรพี่เขาไม่ได้ สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยถ้า หลายๆท่านเนี่ยจะคุ้นเคยผมในบทบาทหน้าที่ของเลขานุการผู้ว่าราชการจังหวัดผมเป็นหน้าห้อง
ลำดับต่อไปนะครับเด็กชายณัฐ
ฟาร์มเฮาอยู่ไสครับเนี่ย
เอาจักตัว
ตัวหนึ่งครับ นี่บอก
จะเอาตัวไหน
แซ่บครับ
สี่ ห้าหก สี่ห้าหกเจ็ด มันคือหนูอบโอ่งทุกคน ออกใหม่ๆแล้วเนาะ น่ากินมาก ว่าน่ากินนะแต่ไม่เคยกิน
เทศบาลสี่นะครับ ขอเชิญตัวแทนนะครับโรงเรียน นางรำนะครับนักร้องเมื่อกี้ก็ได้นะครับขึ้นรถนะครับขึ้นมา
แล้วไหม
ถือว่าเป็นดนตรีประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรานะครับวงโปงลางนะครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะขอบคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
ต่อไป
ขอบคุณท่านนายกด้วยนะคะลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการแสดง
เป็นการแสดงชุดนะครับ ลำเพลงเกี่ยวข้าวอีสานอุปกรณ์แป๊บนึงนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าการแสดงชุดนี้อุปกรณ์เราเยอะมากนะครับ <laughs> เราเตรียมนะครับเพื่อหาความสมจริงนะครับในการ
บ้านเรามันเป็นบ้านโฮมสเตย์ค่ะ
รถไถ นารีบนำฟ้าเฝ้านำฝน อีสานได้บ่ได้ เศร้า
ค่ะเรียนเชิญท่าน
ก่อให้เกิดความรักความสามัคคีในชุมชนนะครับซึ่งสมัยก่อนนั้นอาศัยเครือญาติ แล้วก็ ผู้ที่รู้จัก มักคุ้นนะครับมาช่วยการทำงานนะครับให้ให้สำเร็จนะครับแต่ว่าในปัจจุบันนี้เนื่องจากสภาวะทางเศรษฐกิจแล้วก็ความเป็นอยู่นั้นเราก็ห่างกันค่อนข้างเยอะขึ้นนะครับก็ทำให้ คำว่านาวานหรือการลงแขกเกี่ยวข้าวเนี่ย หายไปนะครับ ความความรักความสามัคคีในสมัยก่อนนั้นนะครับก็คือเมื่อร่วมกิจกรรมกันอย่างนี้คำว่าความรักความสามัคคีก็คือมีหลายๆมิตินะครับที่ทำใน ในกิจกรรมเดียวนะครับอย่างเช่น มาเกี่ยวข้าวอย่างนี้เนี่ยนะครับก็จะมี ผู้ที่เป็นแรงงานนะครับไปช่วยเกี่ยวข้าวอีก แม่ครัวก็จะทำกับข้าวไปคนผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะเขาเรียกว่าจักตอกนะฮะก็เอาไม้ไผ่นะฮะมาจักตอกเพื่อที่จะไปมัดไว้เตรียมมัดรวง รวงข้าวหรือฟ่อนข้าวนะครับที่เกี่ยวแล้ว
ดังที่สุดในประเทศไทยถ้าขึ้นชื่อว่าหลวงพ่อเรวัตหรือเรวัตตะท่านก็คงจะรู้จักนะครับขอเสียงปรบมือพบกับพระเอกหมอลำครับ
นะครับ
นะครับหลวงพ่อเรวตะนะครับตัวจริงครับคนนี้นี่
นะคะสืบสานประเพณีอีสานของเรานะคะนานทีปีหนจะมีการจัดกิจกรรมนะคะพอหลังจากที่เราถ่าย
สักการะ พระพุทธไสยาสน์ภูปอของเรานะครับวันนี้เรามีรถ
ค่ะ
อาชีพเก่าแล้วครับมั่วหนาห้าง ทำร่องเล่ามามวนครับ เรามาเกี่ยวไงเกี่ยวของเขาเนี่ย นะครับ เมื่อช่างภาพเขาไปใส่นอกไปใส่ข้างล่างอยู่เลยโอ้ไม่ผมว่าแล้ว คุณที่คนมาจะไม่ไงลูก อาการของท่านครับ ที่ แล้วก็ เป็นของกับผมหลวงอีกนะครับที่มี มันไม่คุ้มเขาอยู่ในศาสนาห้อง การนวดเขาหรือว่าตีเขา
สัญลักษณ์ของการบอกท่านเทวดาว่าเราหยุดการทำนาแล้วยาวยาวฝนลงมานะครับท่านเทวดาทำข้อตกลงกับชาวนาว่า
ตึงสั่งมาเห็ดตึงคือคือหมอบอสังสาวแม่ห่างลูกหนึ่งหรือสองก็พี่เขาจองเป็นแฟนได้บ่เด้นั่งนองมองดูไทยผู้สาวขึ้นไม่ย่ำใส่ชุดโกโชว์ด่างทางเดินเมื่อมองดูด้านหลังเมื่อดาราหนังนางงามสาวไทย สาวไทยก็ว่างามสวยโก ตาที่เธอก็บ่เหมือนนงขาวแม่ห่างมีแต่ตาหวานหวาน